สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าแม่ม่านพาเข้าครัวเด้อล้างถ้วยล้างชามพี่น้องจ้านะคะ แม่ม่านล้างถ้วยล้างชามท้องได้แปดเดือนเลยพี่น้องเอ้ย แปดเดือนแล้วใกล้จะคลอดแล้ว ทำภารกิจแม่บ้านแม่เรือน นะคะ ท้องหลายเดือนก็ยังเฮ็ดงานบ้านอยู่คือเก่าพี่น้องจ้า นะคะขออนุญาตมัดผมจับเจือกันเด้อ นะคะ เข้าครัวล้างถ้วยล้างชามคือเก่า แม่ม่านบ่ได้อยู่ได้เศร้าแม่บ้านแม่เรือนคือเก่าพี่น้องจ้า มาล้างแก้วล้างถ้วยซอยกันเด้อพี่น้องนะคะ มาแต่ทางนอกฝนตกไปรับลูกสาวมานะคะ ฝนตกพี่น้อง รับลูกสาวมากับฝนตกกลางทางใส่เสื้อแขนยาวจวดมาเข้าครัวเลยนะคะ มาเด้อมาเด้อล้างถ้วยชามซอยกัน จวดค่าเดียวนะคะ วันนี้ก็แดดดีแห้งนะจ๊ะ แดดดีแห้ง แดดดีแห้งก็สมุยของเฮาก็ได้มาเนี่ย อ่า ฝนตกแล้วก็แดดออก คือจากเพิ่นเว้าแล้วพี่น้องฝนตกแดดออก ตกแล้วก็แดดออกจัดเลยตอนนี้นะคะแดดแห้ง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ยามฝนตกแห้งๆยามยามฝนตกแห้งๆอากาศเย็น เย็นจนหนาวบางเย็นจนหนาวก็มีนะทุกคนนะ มันอากาศเย็น เย็นจนหนาว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ก็สมุยก็ได้ ถ้าว่าฝนตกแล้วก็แดดออกโอ้แดดออกก็ออกจัดออกแห้ง ร้อนคือเก่า จ้ะ ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็สิมาล้างกระติบข้าวน้อยๆนะคะ เลิกโรงเรียนมาแล้วนะคะติบข้าวเพิ่น ล้างไว้เลย อ่ะเรียบร้อยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เช็ด น้ำครัวให้เรียบร้อยก่อนเด้อ อ่ะเช็ดซักผ้าขี้ริ้วแป๊บนึงจ้า สีแนะนำโตนะคะ อันนี้ก็เป็นสาวบัวพานะคะ สาวบัวพาท้องใหญ่แล้วแปดเดือนแล้ว อ่า ผัวกระทิม ท้องแปดเดือนแล้วผัวกระทิมกับปะพี่น้องเอ้ยนะคะ ท้องแปดเดือนท้องใหญ่แล้วก็ได้ ผัวทิมผัวปะก็จักสิไปไสมาอาศัยอยู่กับสาวเดือนนะคะ สาวบัวพามาแต่ทางอื่นพุ่นละ อ่า ทางพุ่นละทางอ่า สาวสาวเดือนเพิ่นอยู่เกาะสมุยอยู่แม่น้ำสาว สาวบัวพาอยู่พุ่นเด้อพี่น้อง สาวบัวพาอยู่ละไมนะคะ เลยมาอาศัยอยู่กับสาวเดือนจักหน่อย สามได้คลอดลูกคลอดเต้านะคะ อุ้ย ก็เลยมาซอยเพิ่นล้างถ้วยล้างชามนะคะ ล้างถ้วยล้างชาม ซอยเพิ่นเนาะเฮามาอยู่นำเพิ่นเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเพิ่น นะคะ อืมสิอยู่ซื่อๆก็บ่ได้ดอกนะคะ ท้องใหญ่แล้วก็ได้ อ่ะบัวพาก็มามื้อแรกก็ล้างถ้วยล้างชาม ไปรับไปส่งลูกสาวเพิ่นแหน่เป็นบางเวลานะคะ เอาวันนี้สาวบัวพาลาพี่ละน้องไปก่อนนะคะพบพ้อกับสาวบัวพาในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง อ่าสวัสดีค่ะ